สเปค POCO X3 Pro ก่อนเปิดตัวใช้ชิป Snapdragon 860 ให้จอ 120Hz และข่าวดีผ่านกสทช.แล้ว คาดเปิดตัวราคาประมาณ 10,000 บาท มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าตลาดนัดหัวนาอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเปิดนัดเพิ่มแล้วนะครับ คือวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ครับ ขอเชิญแม่ค้าพ่อค้าท่านไหน สนใจพื้นที่ขายของติดต่อทีมงานได้เลยครับสำหรับวันจันทร์ ติดต่อที่คุณเทิดศักดิ์ได้ที่เบอร์ 0819834702 ส่วนวันพุธและวันศุกร์ติดต่อได้ที่คุณอ้ำได้ที่เบอร์ 0947413063 ครับ ขอบอกก่อนนะครับ มาก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สเปค POCO X3 Pro ก่อนเปิดตัวใช้ชิป Snapdragon 860 ให้จอ 120Hz และข่าวดีผ่านกสทช.แล้ว คาดเปิดตัวราคาประมาณ 10,000 บาท ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น POCO X3 Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดรุ่นใหม่กำลังจะเปิดตัวแบบ global เร็วๆนี้ครับ ซึ่งล่าสุดครับก็ได้ผ่านการรับรองจากหลายๆหน่วยงานแล้ว จึงได้มีสเปคบางส่วน และราคาแบบไม่เป็นทางการเผยออกมาครับ โดยข้อมูลนี้มาจาก tipster ชาวอินเดียซัดดานชูซึ่งได้เผยข้อมูลที่เว็บไซต์ในที่วันโมบายโดยรายงานว่า POCO X3 Pro จะมีให้เลือก 2 รุ่นความจุคือ รุ่นแรม6 GB ROM 118 GB และรุ่นแรม8 GB ROM 256 GB และจะมีให้เลือก 3 สีคือ สีน้ำเงิน สีดำ และสีบรอนซ์ครับ นอกจากนี้ยังอาจใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 860 มีหน้าจอความละเอียด Full HD Plus อัตรา refresh rate 120 Hz และแบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมป์โดยคาดว่าจะเปิดราคาที่ยุโรปอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทครับ และข่าวดีของแฟนชาวไทยครับ เพราะสมาร์ทโฟนรุ่น POCO X3 Pro ได้ผ่านการรับรองจากกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จะเปิดตัวเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ